สวัสดีครับผมโค้ชจักรนะครับชื่อจักรพัฒน์เชื้อนินครับก็รับหน้าที่เป็นโค้ชทีมชาติไทยครับ เอ่อในความคิดผมนะคือผู้ชี้แนวทางที่ถูกต้องกับนักกีฬาเอ่อทำให้นักกีฬาสามารถเล่นได้จริงด้วยหมายถึงว่าวิธีการเล่นนั้นเป็นไปได้จริงแล้วก็แข่งขันได้จริงแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนั่นแหละคือโค้ช เอ่อก็ล่าสุดครับแชมป์ พี ซี เอส หก แล้วก็มีแชมป์โปรลีกหนึ่งครั้งแล้วก็อันดับสองอันดับสามมากมายเข้า พี ซี เอส ทุกครั้งแล้วก็ถ้าระดับโลกก็ไป พี จี เอส ก็ทำอันดับดีสุดของ เอเปก ครับ
เอ่อเป็นปัญหาที่สมมติขึ้นมานะ จะเป็นถ้าเกิดปู่ชิวเนี่ยสั่งแผนไปแล้ว แต่ว่าแจนคูลอฟมีความคิดในตัวเองที่รู้สึกว่ามันถูกต้องเหมือนกัน ตรงเนี้ยโค้ชจักรจะจะจัดการกับปัญหาตรงนี้อย่างไรครับ
อ่าอันเนี้ยอันเนี้ยก็ถือโอกาสตอบเลยว่าเหตุผลที่เลือกปู่ชิวเพราะว่าปู่ชิวเคยเจอลักษณะนี้มาแล้วในทีมเดิมก็คือผมค่อนข้างจะแก้ปัญหาเนี้ยบ่อยครั้งในทีมเดิมแล้วก็จนกระทั่งมันเป็นตัวปู่เองที่รู้ว่าเออมันจะมีความคิดเหล่านี้เกิดขึ้นในทีมโดยเฉพาะตอนที่สมมติมีคนอย่างอย่างกรณีเนี้ยเป็นทีมชาติไทยใช่ไหมแล้วมีแจนเข้ามาแจนเป็นโค้ช
กูแจมกูแจมฝั่งซ้ายก่อนกูแจมฝั่งซ้าย
จี แอล เราเราก็รู้ใช่ไหมว่าแจนเป็นโค้ช จี แอล อยู่และสามารถเป็น ไอ จี แอล ได้เพราะนั้นก็มีการบอกกล่าวแล้วว่าเออมันอาจจะมีปัญหานี้อยู่บ้างทีนี้การเลือกปู่ชิวมันก็คือการเลือกที่จะ control ปัญหานี้ไปในตัวนั่นเองนะครับก็วิธีแก้ก็คือจริงๆแล้วในทีมอ่ะในทีมตอนซ้อมในมูเนี่ยมันจะมีความคิดเห็นได้ตลอดวิธีการทำงานของปู่ชิวอ่ะในการเล่นในการสั่งแผนอ่ะมันจะลักษณะที่ว่ารับฟังความคิดเห็นและตัดสินใจเลือกทีนี้มันก็จะทีนี้ปัญหาต่อไปมันจะไปอยู่ที่แจนแล้วว่าถ้าแจนมีความคิดตัวเองอ่ะแล้วแจนได้พูดออกไปหรือเปล่าถ้าแจนพูดออกไปก็แสดงว่าโอเคมีการรับฟังแล้วตอนสุดท้ายแล้วแจนก็โตมากพอแล้วตอนนี้ที่จะยอมรับว่าเออ ไอ จี แอล อ่ะเขาเลือกทางนี้นะแล้วมีข้อดีข้อเสียยังไงสุดท้ายแล้วไอ้ปัญหาเนี้ยมันได้ผ่านไปในตอนซ้อมเรียบร้อยแล้วทุกคนเข้าใจกันเรียบร้อยมันก็เลยคิดว่าในตอนแข่งจะไม่มีปัญหานี้อีกแต่ถึงต่อให้มีผมก็แก้ได้ เพราะว่ามันเกิดขึ้นได้
บ้านบ้าน
คือเรามีหน้าที่แก้หน้างานตอนแข่งครับมันผมว่ามันเกิดขึ้นได้แต่สภาพที่ตอนนี้คิดว่า
อืม ใช่ใช่ใช่พี่ใช่
ไม่มีปัญหานี้แล้วเราจะไปคุยกันเรื่องปัญหาอื่นๆที่ยากกว่าแล้วอันนี้อันนี้มันคือปัญหาที่แบบเราผ่านไปได้ง่ายมากครับ ก็ถ้าดูหลายๆคลิปสัมภาษณ์ของทีมครับก็ตอนนี้คือเราเหมือนแบบว่าเราพยายามสร้างวิธีการเล่นที่แบบว่าเออทุกคนเป็นตัวเองแล้วก็ยอมรับความคิดเห็นกันคือทุกคน respect กันจนกระทั่งมันทีมมันมีความมั่นใจแล้วก็เลยคิดว่าปัญหาเนี้ยมันจะไม่เกิดแต่ถ้าถามว่าตื่นสนามไหมอย่างเงี้ยผมว่าแต่ละคนมันมีประสบการณ์กันทุกคนอยู่แล้วผมว่าไม่ตื่นจนกระทั่งไม่กล้าเล่น
เฮ้ยเดี๋ยวกูไอบอลไอบอล พี่ว่าถูกแล้วเว้ยที่
สุดท้ายแล้วเป็นหน้าที่ผมนะที่จะทำให้น้องทุกคนกล้าเล่นในในเป้าหมายแรกที่ไม่ใช่เกี่ยวกับว่าเอาแชมป์นะเป้าหมายแรกคือทุกคนกล้าเล่นทุกคนสามารถยิงใครตายก็ได้ทุกคนทุกที่เราเจอคนที่เราเจอไม่มีใครเป็นมนุษย์ต่างดาวเราเราสามารถยิงเขาได้เพราะฉะนั้นนั่นคือสุดท้ายแล้วทุกคนจะกล้าเล่น
ไอแจน นี่มันจะมันจะเล่นแทนนะพี่เว้ย
คอยเล่นหน่อยพี่เกมตรงรถเหลือสอง
เฮ้ยเรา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 หัวแตกหัวแตกคนนึงตัวกลางหัวแตกตัวกลางหัวแตกแล้ว
เหลือซ้ายเหลือซ้าย
จัด
ฮ่า
เอ่ออันนี้ก็อันนี้ก็คือก็คือตัวผมนะแต่แต่เดิมผมเนี่ยเป็นสายวิเคราะห์ทำเพจวิเคราะห์เอ่อชอบดูแข่งชอบวิเคราะห์กลยุทธ์ชอบสงครามอะไรเงี้ยเอ่อทีนี้ถ้าเป็นโค้ชยังไงมันคำถามมันจะตอบยากมากมันมีหลายมันมีหลาย part แต่ว่าขั้นตอนแรกเลยอะผมว่ามันคือการที่ มีคนมาดึงเราไปแล้วเราต้องทำให้เขาเชื่อ ว่าเราจะเป็นคนที่ทำให้เขาเก่งขึ้นได้ทำให้นักกีฬาคนนั้นทำให้ทีมคนนั้นอ่ะเปลี่ยนแปลงกันได้ถ้าเขาเชื่อแล้วอ่ะก็คือผ่านก้าวแรกแล้วทีนี้เราทำสิ่งนั้นให้ได้แล้วกันทำให้น้องเก่งขึ้นให้ได้ทำให้ทีมมันก้าวให้ได้ทำให้ทีมรู้ว่าเออเนี่ยพี่คนนี้จะเป็นโค้ชทำทีมให้เราดีขึ้นได้คือนักกีฬาสุดท้ายนักกีฬาจะเชื่อหรือไม่เชื่อสุดท้ายเขาต้องสัมผัสด้วยตัวเองว่าเขาจะเก่งขึ้นจริงหรือเปล่าว่าแผนการเล่นมันใช้ได้จริงหรือเปล่าเมื่อนั้นแหละมันถึงจะเขาเรียกว่าเป็นโค้ชได้ประสบความสำเร็จครับเอ่อก็ แข่ง พี เอ็น ซี ครั้งนี้นะครับก็พวกเราทำกันเต็มที่น้องๆก็มั่นอกมั่นใจกันพอสมควรก็ถือว่าเอ่อเรามีทีมที่ดีมากๆในตอนนี้นะครับที่ที่จะไปแข่งก็ขอฝากให้ทุกคนไปตามเชียร์น้องๆกันที่ไอคอนสยามวันที่ สิบหกถึงสิบเก้า เดือนนี้ครับสวัสดีครับ
ชมความมันติดขอบสนาม เข้างานฟรี ของแจกเพียบ แล้วเจอกันที่ไอคอนสยาม พี เอ็น ซี เชียร์ไทยให้ลั่นฮอ